กับสบายดีพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุภูสุคนนะพี่น้องเด้อพบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งน้องสันติได้เครื่องได้ของฝากจากพระอาจารย์พี่น้องเอ้ย ใส่เลยพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อืม เป็นจังไดวู้
เอาเพื่อน
มักว่าน้องสันติ
มา
อืม
ตกอะไร
น้องสันติเพิ่นได้กางเกงใหม่พี่น้องเอ้ยดีใจขากหลายพี่น้อง โอ้อ๋อตัวลองเลยพี่น้อง เสือกระใส่เลยพี่น้อง
จาก
อืม
เอาน้ำไปเลยลูก
คุยหลักเสือ
มันกำลังสิลองอีกตัวที่สองพี่น้องเอ้ย
กันลงบ่ได้ดอกมันตัวใหญ่เจ้าน้อย
ป้าตัว
เอามา หัวหัวนะ
น้องสันติได้กางเกงใหม่ไปสองตัวพี่น้อง
บลาแต่ท่านยายมาหนึ่ง
เอาใหญ่
อืม เสือกะ เสือกะกาพญานาคพี่น้องเอ้ย
นี่ฮะได้สิห้ามเจอบิว
น้องสันติ
เอา
อืมน้องสันติพี่น้องเอ้ย ลองกางเกงใหม่พี่น้อง
เปลี่ยน
บ่าวต่ายก็สิไปลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยกางเกงใหม่เป็นอะไรพี่น้อง
เจ้าบ้านโลด
สิพอดีบ่หรือสิครับสิเลิงพี่น้องเอ้ย เอาก็ได้คือกันสองตัวพี่น้อง
เอาบอก
เอสสองโล
กางเกงใหม่พี่น้องเอ้ย
อย่านะ
โอ้ ใส่เสื้อใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ดมมันมีอะไร ดมไหม
เราเหมือนกางเกงใหม่อีก เป็นจากไหนพี่น้องเอ้ย อืม ทำไมเพิ่นก็ได้ยาดมดมยันแล้วพี่น้องเอ้ย
หอม
หรือมีอีกพี่น้องเอ้ยนี่ มันคือขากล้องพี่น้องเอ้ย ขากล้องรุ่นน้อยพี่น้อง เป็นไม้เซลฟี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮา อยู่ในถุงเอาเว้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ย หมูได้ก็อยากได้น้ำหมู
หลายคนจะตาย
นี่พี่น้อง
เจ้าของจะทำสัตว์
เป็นไม้เซลฟี่พี่น้องเอ้ย นี่ เวลาเราไปหันไปนี่เราถ่ายแบบเราจับด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ยก็ง่ายดี อืม เราเหมือนกางเกงใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เออจะไปเอาเบิดหนึ่ง
สองโตพี่น้อง
ไปส่งกับบิวได้ในของมัน
นี่ค่ะนี่
เราเหมือนกางเกงก่อนพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ พอดีเป๊ะเลย
ป้า
นี่ รับเสือปอกแขนพร้อมพี่น้องเลย <laughs> ปอกแขนกาลูกเจี๊ยบ
มาแล้วแต่เอ้ย
หืม
เอาไปยากอยู่หรอก
อืม ลองอีกตัวที่สองพี่น้องเลย
ลองไปลองมาไง
ว้าวโต
เราอีกตัวที่สองไงถวน
พอดีค่ะอลีอุ้ย
ตีเพิ่นตาสิไปตีเพิ่นเด็ด
เป็นอะไร
ผู้ซื้อค่ะก็คือเทใช่ปะ
เออ
เข้ากันเป๊ะเลยป้าลุงเลย
พอดีเป๊ะ
เออฮะ
พอดีเป๊ะเลย
ในถุงเอาออกไปอยู่ในถุงเห็นว่าเป็นได้อันใหม่กัน
ลองเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
มันมีเกต
ว้าอ่ะพอดีโลดเราทำทำทำปากเป๊ะใส่โลด
อืม
ผู้ซื้อเครื่องให้กัน
กะเพนี่เขาก็สิแบ่งให้น้องเต่าน้ำแน่พี่น้องเอ้ยถุงหนึ่ง
เอาสีใดให้
น้องบิ๊กบูมมาเอานะแม่บิ๊กบูม
สีเขียวนะสีแดง
น้องบิ๊กบูมจะเอาสีใดบิ๊กบูม มาไหมลูก เอาสิแบ่งให้น้องเต่าน้ำแน่พี่น้องเอ้ย
จักไปทางใดเลย
รายการนี้
บุ้ม ป้อมาเสือมันใหญ่นะ
อันนี้เป็นชามะนาวพี่น้องเอ้ยมาไว้
เอาเอาเสียบ
สบายดีป่ะลุงไหม
ยาดมพ่อ
ไป
บิ๊กบูม
น้ำปืนไปชักบัว ไปดิปะลุง
อืมเอา
ให้พอมเด้อ
เอาไปให้พอจะเด้อ เดี๋ยวเอายาดม
เอาให้แม่เอากล่องหนึ่ง
อีหยังนี่
นี่
เออเอามานี่
อีหยังเนี่ย
อันนี้เป็นแบตสำรอง
กาแฟ
เอามา
เอา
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 <laughs> เห็นหยังก็จับเอาเบิด
เอานี่ ยาเขียวนี่
อันไม่ยาหอมนี่
โอ้ก็ลูก
อืม
นี่กูได้ละ
สบายดีพี่น้อง หลังจากลอง สุดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง สุเพิ่นเฮ็ดเฮือนเอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ยว่าฮอดขั้นใดเลยพี่น้อง เบิ่งความคืบหน้าเฮือนเอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ย อืม พอน้องเดือน พอน้องบิวพอน้องลำพี่น้องเอ้ย สุเพิ่นก่อผา ด้านข้าง อุ้ยเป็นคนขนดินบอก
สบายดีพี่น้อง
ขนอิฐขนหยังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ผมพ่อกับพ่อวิวเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนพ่อทั้งเดือนมื้อนี้เฮายังปั่นหนาของเฮาบ่ได้เฮาก็เลยมาก่อมานะช่วยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็กำลังก่อเฮาก็เลยเออมาเบิ่งมานะแล้วก็มาก่อช่วยกันกับเพิ่นเลยเพราะว่าเส้นทางของตัวเองจัดการได้
ก่อผาเนาะ ก่อขึ้นได้ซำ อาจจะก้อนก็
ประมาณประมาณเมตรหนึ่ง
สี่ก้อน
เทคานไว้
สี่ก้อนแล้วก็เทคาน
นั่นแหละ เทคานตั้ง วงกบพี่น้องเอ้ย นี่คือ ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือก่อผาสิบบาทนี่พอเมื่อกี้นี้เขาก่อผาแอลเทคานทับไว้ก็คือจบไปแล้วขั้นหนึ่ง เทคานไปตะผาแล้วก็ ก้าวเข้าสู่การระบบการก่อผาสิบแล้วก็เทคานไว้อีกรอตั้งวงกบพี่น้องเอ้ย คือสิไปจบอยู่รอตั้งวงกบนั่นแหละเทคานแต่ยังแล้วก็สิได้จบซะก่อนเพราะว่า วงกบเพิ่นก็ยังบ่มีก็เฮาก็ ก็บ่เป็นหยังเฮาก็สิเฮ็ดของเฮาก่อนช้าๆเบิ่นหาเงินหาหน้าได้แล้วก็จะสิซื้อวงกบมาแล้วจังมาตั้งให้เพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย
อืม ตอนนี้ก็ พากันก่ออยู่พี่น้องเอ้ย สามคนคนละห้องเลยเนาะ น้องๆก็ลูกของไอ้หลาแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขนดิน เพิ่นมาก่อเพิ่นก็ขนดิน น้องลำน้องลอยพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมู่ของเพิ่นมาขนดินซอยพี่น้องเอ้ย ขนดินซอยอุ้ย ไอ้หลานี่ก็คือเป็นน้องเขยของเอ้ยอุ้ยเนาะ อืม กำลังพากันก่ออยู่พี่น้องเอ้ย ความคืบหน้าก็ได้ไปหลายๆเติบเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้เรามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสมันแกะแบบพี่น้องเอ้ย คานก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เรียบละเอียด คือกับอันนะ คือกับเฮาเทที่เก่าแหละพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คือว่าก่อแล้วแหละพี่น้อง นี่คือก่อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย น้องๆชวนก็พากันขนดิน พากันขนดินสอยกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง หลายผู้หลายคน ก็สิได้ ความคืบหน้ามันก็แล้วไวพี่น้องเอ้ย อันนี้คือก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนเนาะ
แม่นแม่น เพราะว่าอย่างน้อยเฮาก็รอรอให้มันเป็นขั้นตอนในช่วงจังหวะที่เฮารอวงกบก็คือเฮาเตรียมถาไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮาเทคานเทหยังไว้รอไว้ถา ก็คือถา เพราะว่าได้วงกบมาปุ๊บเฮาจะตั้งทันทีเลยแล้วก็ก่อด้ามข้างเลยจะเทคานทับหัววงกบไว้ให้มันแข็งพี่น้อง
แม่น
ถ้าเกิดว่าบ่แก้บ่หยังเฮาจังใส่หรือว่าส่งลบเฮาสิใส่ก็จังว่ากันอีกรอบหนึ่งแต่ในเมื่อว่าได้วงกบมาแล้วเฮาต้องก่อข้างก่อหยังแล้วก็ เทคานทับหัวไว้ก่อน เพื่อว่าให้มันให้มันแข็งให้มันยังไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปกติ แม่นถ้าว่าถ้าว่าทางไทยอะเพิ่นสิเฮ็ด แบบว่ามุงหลังคาก่อนแต่ว่าอันนี้เราสิเฮ็ดแต่ลุ่มขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าทางบ้านเราเพิ่นก็เฮ็ดแบบซั้นพี่น้อง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าก้าวเข้าสู่หน้าฝนเฮาก็สิได้เฮ็ดคือเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเออการก้าวเข้าสู่หน้าฝนเฮา
อืม
จะปักพังแล้วเรียบร้อยเทคานทับปุ๊บเฮาจะขึ้นหลังคาเลยใส่ดั้งถอกเทดั้งถอกเอาไก่ แล้วก็ใส่ข้าวใส่ขี้งัว มุงได้ก่อนพี่น้องเพราะว่า
อืม
จังใดจังใดก็ขังพ้นไว้ก่อนแหละ
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้แดดบ่เป็นหยังอดเอา
ถ้าว่า ถ้าว่าเป็นผังเรานี่เพราะว่าเฮ็ดแต่ลุ่มขึ้นเทิงนี่แบบมันก็สิดีกว่าเนาะ ว่าเวลาเราเทคานเทหยังก็มันสิอมมันสิเต็งกันแม่นคัก
บ่แม่นหยังดอก มัน คันเฮาเฮ็ดแต่หลุมขึ้นไปนี่มันมีบ่อนง้อยเฮาเฮาได้ได้เฮ็ดไปตามปกติตามแบบมันเนาะมันมันง่ายแต่เกิดเฮาเฮ็ด ถึงก่อนก็เวลาเฮาก่อนไปมันจะอยู่ทางกองคันจะเข้ายากน้อยหนึ่งมันจะล่านะแต่ว่าคอยใจเย็นคอยแลกเขาแลกเขามันก็เต็มเต็มได้อยู่แต่ว่า
แม่น แต่มันก็สิยากกว่านิดหนึ่ง
เออมันก็สิยากสะสะดวกสบายก็คือเอาแต่หลุมอยู่ถึง
แม่นแหละ
ถ้าเกิด ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนเฮาก็จำเป็นยากก่อนเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> มุ้งไปก่อน <laughs> ก่อนฝนสิหำ
แต่
ตอนนี้มันก็ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลเดินทางก็โอ้ยบ่เป็นหยังฝนก็มีอยู่แต่ก็บ่เกินอัตราปานใดดอกพี่น้องมันก็เบาบางให้อยู่บ่ได้ว่าสิว่าตกทุกมื้อ
ก็ว่าโอเคพอได้พอได้พอก่อได้พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ได้ตกทุกมื้อดอกพี่น้อง
แม่นๆ
ซอยกันก่อพี่น้องเอ้ย
แล้วยังแถวนี่แล้วยังสิถอดเพียงอยากตอกเล็กได้นี่
คนละไม้คนละมือ
ยังจะก่อนเออไปก่อนไปก่อนก็ได้ ไปมันคือก่อนบ่มีแนวแน่ได้บ่มีแนวกล้าได้ เพราะว่ามันมันจะใส่รูเล็ก
แต่ว่าสำเร็จไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายคนนี่ก็สิแล้วไวไปสิแหล้วพี่น้อง มันบ่มีขั้นตอนใดรอพี่น้องเอ้ยมันแต่ว่าเราเฮ็ดเฮ็ดไปโลด จักหน่อยคันว่า ได้รอนี่ก็สิช้าจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่าเรายังมีเครื่องครบเราก็เฮ็ดเฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้รอ ถ้ามีอันใดอันหนึ่งขาดก็มันก็สิช้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง
เอ้า ตกบทสองนะนี่
โอ้พอน้องเดือน พอน้องเดือนเพิ่นก็ได้ห้องหนึ่งเลยพอน้องล่ำก็ได้ห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ้ละก็ได้ห้องหนึ่ง อืม คนละห้องคนละห้องเลยพี่น้อง ส่วนก่อส่วนก็สิก่อเอาเห็ดไม้มาเฮ็ดหางไปสิเลยพี่น้องเอ้ย หางงอยสำหรับก่อ ทางด้านในก็สิเป็นอย่างแบบสีเลยพี่น้อง อุ้ยมีเป็ดน้อยเป็ดน้อยอุ้ยพี่น้องเอ้ย เอามาก่อดินก็ยังบ่ทันได้เต็มพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อได้ เราก็มาเบิ่งความคืบหน้านำกันเนาะพี่น้อง ว่าไปฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดขั้นตอนใดแหละ ตอนนี้ก็ถือว่า แล้วไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย กันว่าก่อนี่ก็บ่เกินสองสามมื้อก็คือว่า เรียบร้อยเนาะงานก่อเฮา
เพราะว่า เฮาเฮาใส่ตัวนี้แหละมันสิขึ้นไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น
สี่แถวนี่จะได้แมตหนึ่งเลยแหละ
ไวไวไวกว่ากัน
ถ้าเป็นจีสี่แถวนี่ได้แต่แปดสิบพอได้แปดสิบตัวนี้เนาะ
ก่อไวเพราะว่าใส่อิฐบล็อกพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาสิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม
พอกันไหมพี่น้อง
เฮาก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปละพี่น้อง